สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายนิดก็จะพาเพื่อนๆมา ทำแล้วนะคะทำเสร็จแล้วนะคะจะพามาจัด จัดถ้วยจัดจานเฉยๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ตัดสินใจผิดพลาดนิดหน่อยว่าจะไม่ทำคลิปนะคะ แต่ก็อดไม่ได้ก็ต้องทำอยู่ดีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ทำออกมาแล้วมันสวยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือลูกสาวเป็นคนทำนะคะ เขาก็ทำ beef นะคะ medium นะคะเพื่อนๆ ทำ beef นะคะ ทำเนื้อนะคะเพื่อนๆ แต่ยายนิดไม่ทานเนื้อนะคะ ก็คือ พ่ออุ้ยกับลูกทานกันนะคะ ทานเนื้อนะคะเพื่อนแต่ยายนิดไม่ทานนะคะ ส่วนลูกก็ลูกทำอันนี้ให้ยายนิดนะคะ เป็นเป็นหมูนะคะเพื่อน เป็นสเต็กหมูนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นเนื้อ เนื้อหมูนะคะเพื่อนๆ เป็นเนื้อสันสัน fillet นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อบมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งอบชีสนะคะเพื่อนๆ ก็ ก็รู้สึกว่าวันคริสต์มาสก็ทานไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ มันอบนะคะ มันฝรั่ง ลูกสาว อันนี้ก็คือลูกสาวทำนะคะเพื่อนๆ เขาก็ทาน beef กับอันนี้นะคะ เอ่อมันมีชื่อของมันอยู่แต่ชื่อมันเรียกยากนะคะเพื่อนๆทีนี้ก็ไม่สันทัดนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ก็ทำ ทำกินกับมันฝรั่งนะคะเพื่อนๆลูกสาวทำนะ ลูกสาวก็เก่งนะคะ ลูกลูกก็เก่งทำกับข้าวเก่งนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นถั่วนะ ถั่วลันเตา แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็อันนี้คือยานิจะทานเองนะคะ เอ่อ broccoli นะคะ broccoli แล้วก็ข้าวโพดนะคะ ก็ มามาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ มาจัดจานนะคะ เดี๋ยวเราทำจานนะกันกันด้วยกันนะคะเพื่อนๆ วันปีใหม่ก็ขออวยพรปีใหม่ให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะเพื่อนๆ ให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ เพื่อนๆ YouTube ทุกท่านก็ขอให้ดังๆปังๆกันทุกคนนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะเพื่อนๆ เดินไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะคะ อย่าทิ้งกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอให้ดังๆปังๆกันทุกท่านนะคะเพื่อนๆ Happy New Year เดี๋ยวเรามา ทานกันค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะเพื่อนๆ เอาสักสี่ชิ้นแล้วกัน นี่คือที่เหลือนะคะ นี่คือที่เหลือ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ผักลงไปนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่กินอันนี้เราก็กินกับผักก็ได้นะคะ ทานทานกับผักเนาะ ใส่ผักเยอะๆ เอาตามที่ชอบเลยนะคะ ชอบอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะเพื่อนๆ ตามที่ชอบเลย ชอบผักเยอะก็ใส่เยอะ เราก็จะโรยมะเขือเทศลงไปนะคะ ไฟในครัวบ้านยายนิดนี่จะมืดนะคะเพื่อนๆ ว่าจะจะไปซื้อใหม่ก็ยังไม่ได้มีเวลาไปเลยนะคะ ต้องไปอีเกียนะคะเพื่อนๆ ถ้าไปซื้อใหม่ก็คือต้องไปอีเกียนะคะ ยายนิดยังไม่มีเวลาไปเลย มะเขือเทศ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลูกอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือตามชอบเลยนะคะ อันนี้จะแบ่งมาตรงนี้บ้างแล้วกัน มะเขือเทศ มันสวยงามมันก็กินอร่อยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ชอบจัดแบบนี้นะคะ ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่ากันเนาะ ถั่วลันเตา กินแต่ผักนี่คงจะอิ่มไปแล้วนะคะเพื่อนๆ แค่ผักนี่ก็คง โอเคแล้วนะคะ อิ่มไป เห็นไหมคะ เดี๋ยวเจนนี่ก็จะราดซอสนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือน้ำจิ้มนะคะเพื่อนๆ จะกินกับอันนี้ก็ได้นะคะ กินกับมันมันบด เอ้ยไม่ใช่มันมันอบนะคะ อบชีสนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะราดซอสลงไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือพ่ออุ้ยกับอลิซาเบธเขาทานไปแล้วนะคะ อันนี้คือเนื้อนะคะ beef เอ่อ มันชื่อ beef อะไรนะ เอ่อ beef tenderloin นะคะ loin โลอ่านไม่ถูกนะคะ มัน มันชื่อยากนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเป็นแบบ medium นะคะ ประมาณนี้นะคะ ราดซอสไป ผักสักนิดนึง อันนี้กินกับแจ่วจะอร่อยนะคะ จะพูดตามความเป็นจริงแล้ว มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จานของยานี้ก็เรียบร้อยนะคะ มาชมความอร่อยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ กินอะไรก็คิดถึงคุณแม่จังเลย แม่มากินข้าวกับข่อยเด้อนะคะ แม่นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ